เธอคือเทวดาเทวดา
นี่เปียกเอ้ยเป็ดเคลียร์ให้ชัดๆสิว่าไอ้เรื่องรักระหว่างเราเนี่ยมันเป็นเป็นใครอะไรที่ไหนยังไงไม่ทราบ
นี่เปียก เคลียร์ชัดๆเลยนะ คือเราไป เราไปร่วมกันตอนไหนวะ
โอ้ยนี่นี่นี่พูดให้มันเต็มเต็มได้ไหมหมายความว่าไปไปมีร่วมมีความสัมพันธ์อะไรระหว่างกันเนี่ยตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
ก็ที่สามแยกปากหมัวไง
อ๋อรู้แล้วมันพูดไม่ชัดมันหมายถึงสามแยกปากหมูใช่ไหม
ก็ปากหมัวนี่แหละ
ปากหมัวสละอัวเฮ้ยแยกปากหัวเปล่า
ก็บอกว่าปากหมัวปากหมัวหมัวที่เห่าห้องห้องไงโง่
โอ้โห โอ้โหนี่ที่ด่าละชัดเชียวนะไอ้พวกปากหมาหมู่
ใช่ มึงเป็นอะไรลูกเล็กลูกเล็กมีพี่ลูกอะไร เราเคยร้องเพลงจีบสาวกันที่สามแยกปากหมัวไง
เฮ้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่ว่าไอ้สามแยกปากหมาเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของโรงเรียนวะ
มันอยู่ใกล้ๆกับสามแยกปากหมวย แล้วก็ถัดไปก็เป็นปากหมี หมาหมีหมวยไอ้ผู้พร้อมกันสิ
หมาหมีหมวย
อ่ะ
หมาหมีหมวยหมา
นี่ น้องเพชรไม่คุ้นเลยว่ะ
ถ้าไม่คุ้น เราต้องมาลื้อพื้นอาลีกันหน่อย จำเพลงนี้ได้ไหม กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในควันตาก็จ้องแลมวนเพราะในควันมีหอยปูปลากาบกาบกาบ
อ่าคุณมาแล้วมีดอกไม้เยี่ยมมาด้วย เอ้ย เอาดอกไม้เยี่ยมมาทำไมอ่ะ
ของขวัญวันเกิดท่านผอ
อ่าเหรอ แล้วคุณลืมอะไรป่ะ
ไม่ลืมได้ของขวัญวันเกิดท่านผอแล้วเย็นนี้
<laughs> ยาแก้ปวดท้อง
ท่านผอไม่ได้ปวดท้องซะหน่อย เฮ้ย
ลืมใช่ไหม
ไม่ได้ลืม โอ้ย พี่พี่สำรวมฉันไม่ได้ลืมนะ แค่ยุ่งเรื่องดอกไม้อะ
<laughs> ยุ่งเรื่องดอกไม้จนลืมว่าสำรวมปวดท้องเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร พี่เข้าใจว่าพลอยสายยุ่ง แต่พี่ปวดท้องจริงๆนะ โอ้
ยปวดท้องขนาดนี้ผมว่าคุณพาไปหาหมอเถอะป่ะ
โอ้ยฉันก็อยากจะพาพี่ไปนะแต่ฉันต้องไปงานผออ่ะ เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันไปซื้อยาให้พี่รอแป๊บนึงนะไปซื้อเลย
พอเดี๋ยวพอพอใส่พอพอโอ้ย
กาบกาบกาบ
พอแล้ว
อาบน้ำ
นี่ จะกล้าไปถึงไหนวะบอกตรงๆนะน้องเพชรแต่ไม่คุ้นเลย
ใช่แล้วใครจะเอาเพลงปัญญาอ่อนแบบนี้ไปร้องจีบสาววะมีเพลงอื่นไหมมีไหม
ไล่ พอหัวจวยออกมาเอาออกมาพี่สวดพอแค่เพียงออกมาเอาออกมาพิสูจน์พอแค่เพียงคำพูดอย่างเดียวไม่พอพอหัวจวยออกมา
นี่มึงเลิกควักเลยแล้วกูไม่คุ้นในเพลงนี้
เออนี่ถามจริงกันนะเราเคยล้วงเคยควักอย่างนี้ด้วยเหรอน้องเพชรขยักขยงว่ะ
เฮ้ย ช้าๆอาจจะไม่เพราะอาจจะไม่ดีมีเวอร์ชันใหม่ลองเร็วๆเลยอาจจะมีพอหัวใจออกมาเอาออกมาพี่สดพอหัวใจออกมา ไอ้ถังนี้ยังอยู่อีกเหรอ
บอกให้มึงเลิกร้องกูไม่คุ้นหูเปลี่ยนอย่างอื่นได้เปล่าวะ
ไอ้เนี่ยถักเนี่ยมึงตีกูเรื่อยเลยกูอยากจะรู้มึงมีความสุขกับการตีถักใช่ไหม
มีมากเลย
มึงถามกูสักคำว่ากูมีความสุขกับมึงไหม ขอบคุณ นี่ผมมี
เรื่องอื่นไหมที่เราเคยทำร่วมกันอีกนะ
เรื่องเพลงพวกลืออาจจะไม่คุ้ม แต่เรื่องมีแฟนคงเดียวกันหรือคุ้มหรือเปล่า
ฮะ
มีแฟนคนเดียวกัน แต่ตาย
โอ้ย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 ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเห็นไหมเนี่ยก็บอกแล้วไปหาหมอหาหมอหาหมอ
โอ้ยไม่ได้ยินหรือไงว่าพลอยใส่ไปซื้อยาให้ฉันแล้ว
ซื้อแล้ว แต่จะได้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ๋อมานู่นแล้ว <laughs> พลอยใสครับเป็นไงได้มาไหม
ได้สิอยู่ที่คุณพิมะ
เฮ้ยยาจากคุณพิมะต้องเป็นยานอกแน่ๆเลย
ทางทางของดีอยู่ในถุง บุ้ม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 ปั๊มปั๊ม อ่าอ่างงงงปากค้างงงนี่โบสำหรับติดกระเช้าดอกไม้ของท่านพ่อโอ้โหหาตั้งนาน
นี่นะตอนแรกเนี่ยนะเกือบลืมพอดีไปเจอคุณพีมาที่ปากซอยเนี่ยก็เลยซื้อมากัน
อ่า แล้ว ยาแก้ปวดท้องไง
ท่านผอไม่ได้ปวดท้องซะหน่อย
หมายถึงยาแก้ปวดท้องพี่สำรวม
เฮ้ย เออ เฮ้ยเออคือพี่สำรวมตอนแรกเนี่ยนะฉันไม่ได้ลืมยาพี่เลยนะแต่ว่าคนพีมา อ้าว คุณพีมาหายไปแล้ว เออเอ้ย ฉันไม่ได้ลืมยาพี่เลยนะโอ้ยแต่ว่ามันยุ่งมากเลยกว่าจะได้โบมาเนี่ยลำบากลำบากอ่ะ
โอ้ย
อีกครั้งนะสำรวม ไปหาหมอเองดีกว่าไหมไม่ต้องไปรอยาอย่างยายติงตองนี่หรอก
อุ้ย ฉันก็อยากพาพี่ไปนะแต่ตอนเย็นเนี้ยฉันติดงานท่านผออ่ะ อีกครั้งนะ ครั้งที่สองสุดท้ายแล้วฉันจะไปซื้อยามาให้รอแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
พวกลือจำน้องแตงได้ไหมอะ
แตงไหนว่าขอนึกก่อนได้ไหมอ่ะ อ๋อ แตงโมใช่ป่ะ
หรือว่า จะเป็นแตงไทยใช่ป่ะ
เฮ้ยว่ามันเป็นแตงร้านมากกว่าแตงร้านแตงร้าน
เลิกทำท่าประกอบได้ไหม
แตงกวาตังหัก
กลัวอะไรวะ
แตงกวาเปียกบอกแตงกวาไม่ใช่แตงกวา แตงกวาหมายถึงว่าผักแตงกวา ที่เป็นแขวงอากวนไง
หมายถึงแตงกวาละมั้ง
กวงโรละแตงกวาเอ๊ะกวงเคยมีแฟนที่แตงกวาด้วยวะหน้าตาเป็นไงวะ
มี มีสองหัวสองตามีจมูกอยู่เหนือปวก
ปา
โอ้ยใครที่ไหนก็มีจมูกเหนือหนัวปวกไว้เหนือปากกันทั้งนั้นนะพี่
น้องแตงกวาเป็นดาวโรงเรียนด้วยนะเปียกจำได้
อ๋อเฮ้ยแฟนกวงนี่เป็นดาวโรงเรียนด้วยเว้ยเออชักเริ่มคุ้นๆแล้วเว้ย
เหรอ
เหรอวะ เอ๊ะแต่ว่าเรียนที่เดียวกันลือนะทำไมว่าจำไม่ได้ไว้กวาง ที่มึงจำไม่ได้เพราะมึงอิจฉากวงไงง้อ
แต่เตียนไม่น่าอิจฉากวนหรอก
อ่าอ่ารู้ละที่อ้วนไม่อิจฉาลือเพราะว่าแฟนเลือกขี้เหร่ใช่ไหมเออมึงนี่โง่ขนาดแท้และดั้งเดิมเลยขี้เหร่มาเป็นดาวโรงเรียนได้ไงวะ อ่าถ้าอย่างนั้นที่อ้วนไม่อิจฉาลือก็เพราะว่าแฟนเลือนิสัยไม่ดีอีเดียตใช่ไหมล่ะไอ้โง่
แต่ว่าอีได้มารยาทงามด้วยนะเปียกจำได้
โอ้โหรางวัลมารยาทงามของโรงเรียนเปอร์เควขนาดนี้กวงเองนี่ยังอดอิจฉาตัวเองไม่ได้เลยเว้ยนับภาษาอะไรมึงต้องอิจฉาแน่นอน
ไม่น่าอิจฉาหรอกเพราะแตงกวาก็เป็นแฟนเตียนเหมือนกัน
โอ้โห วิเตอุยตายคุณคุณว่ะสงสัยประวัติศาสตร์จะซ้ำ
ลอยเหรอ ไอ้
กวง
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา